สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูวิธีการ test สายนะครับ หลังจากที่เราร้อยสายกันเสร็จแล้ว เราก็จะต้องมีการ test สาย โดยหลักๆของวันนี้เรา test สายกันอยู่ 2 อย่างนะครับ ก็คือการวัดค่าความต้านทาน หรือว่าค่าความเป็นฉนวนของสายไฟนะครับ แล้วก็วัดค่าความต่อเนื่องของสายไฟนะครับ การวัด 2 อย่างนี้เราใช้เครื่องมืออยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือตัวเมกะโอห์มมิเตอร์นะครับ ที่เราเห็นก็คือตัวสีม่วงนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวมัลติมิเตอร์นะครับ ตัวนี้ยังเป็นอนาล็อกอยู่เลยนะครับ แต่ว่าก็ใช้ได้ครับ อันแรกนะครับเมกะโอห์มมิเตอร์เขาวัดไปเพื่ออะไรนะครับ เขาวัดเพื่อดูว่าสายไฟของเรานะครับ ยังมีความสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ ค่าความเป็นฉนวนยังได้ไหมนะครับ เครื่องนี้ใช้หลักการก็คือว่าจะจ่ายไฟแรงดันสูงนะครับ อันนี้เราปรับย่านอยู่ที่ 1,000 โวลต์ DC นะครับ เครื่องนี้จะจ่ายไฟเข้าไปที่สายไฟของเรา แล้วก็เราจะวัดค่าหน่วยที่ได้จะเป็นเมกะโอห์มนะครับ วิธีการวัดนะครับ เราจะเปิดวงจรของสายนะครับ โดยไม่ให้ปลายทางมันชนกัน หรือว่าไปติดกับโครงเหล็ก หรือว่าติดกับสายด้วยกันเองนะครับ ทีนี้เราก็จะจิ้มนะครับ จิ้มในแต่ละสายนะครับ เทียบกันอย่างตัวนี้เรามีสายทั้งหมด 5 เส้นก็คือ RST แล้วก็ NE นะครับ ตอนนี้ช่างเขากำลังวัดเทียบอยู่ระหว่างเฟส R กับเฟส E นะครับ ตอนนี้โดยจิ้มกันคนละฝั่ง ทีนี้เราก็จะกด test นะครับ โดยไฟสีแดงตัวนั้นก็จะขึ้นนะครับ ในการ test ในแต่ละตัวเรา test อยู่ที่ประมาณ 1 นาทีนะครับ ถ้าค่าที่เราวัดได้ไม่ต่ำกว่า 5 เมกะโอห์มก็ถือว่าเป็นค่าที่โอเคนะครับ ผ่านในการ test แล้วก็สามารถจ่ายไฟเข้าสายไฟเราได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เราวัดได้กันถึง Infinity เลยนะครับ ถ้าเป็นตัวดิจิตอลก็จะอ่านได้เป็นค่า OL เลย นั้นแสดงว่าค่าความเป็นฉนวนของสายเรายังดีมากเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสายใหม่เพิ่งลากไป แล้วก็เช็คเพื่อเก็บ report นะครับ เพื่อ record ไว้ว่าเราได้มีการตรวจสอบสายเราเลยนะ ก่อนที่เราจะเข้าที่ terminal หรือว่าเข้าเบรกเกอร์ก่อนที่จะจ่ายไฟใช้งานจริงนะครับ อันนี้ช่างเราก็จะไล่วัดกันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเฟสที่เป็นสีเทาก็เฟส 3 ก็คือเฟส T นะครับ RST ถ้าเราเรียกเป็นสีก็น้ำตาลดำเทานะครับ ฟ้าก็คือ neutral ส่วนสีเขียวเขียวเหลืองนะครับ ก็จะเป็นสายกาวนะครับ ตามมาตรฐาน IEC ตัวใหม่ อันนี้ช่างเขาก็จะไล่วนวัดไปเรื่อยนะครับ R เทียบ S R เทียบ T R เทียบ N R เทียบ G นะครับ แล้วก็จะมาเริ่มที่ S เทียบ T S เทียบ N แล้วก็ N เทียบ E ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบสาย นะครับ ก็ ผลที่ได้นะครับในการ test ก็ผ่านทุกเส้นนะครับ ต่อไปจะเป็นการ continuity test นะครับ หรือว่าการ test ความต่อเนื่องของสายไฟนะครับ อันนี้ เราใช้เช็คเพื่อจะเช็คว่าสายไฟของเรานะครับ มีการขาดระหว่างทางหรือเปล่า แล้วก็สายที่เราร้อยไว้ที่เรา mark เฟสกันไว้เนี่ยครับ น้ำตาลดำเทาเนี่ย mark ได้ถูกต้อง แล้วก็ สายที่วิ่งจากตู้ main นะครับ หรือจาก MDB หรือว่าที่ไหนก็ตามนะครับ ที่วิ่งมาที่ปลายทางเนี่ย ถูกเส้นกันหรือเปล่า มีการสลับเส้นหรือว่าไม่ถูกเฟสหรือเปล่านะครับ เราก็จะใช้ ตัวมัลติมิเตอร์ตัวนี้นะครับ เป็นตัว test หลักการ test นะครับ ก็จะมีคนที่อยู่ปลายทางนะครับ คนที่อยู่ปลายทางจะเป็นคน short circuit นะครับ ส่วนคนที่อยู่ต้นทาง ที่ถือมัลติมิเตอร์เนี่ย เขาก็จะปรับตัวมัลติมิเตอร์นะครับ ไปวัดค่าความต้านทานที่เป็น
มันขึ้นนิดหน่อย มันทองแดงอ่ะ ค่าโอห์มมันไม่ค่อยมีหรอกพี่ชา
แบบมีเสียงนะครับ หรือว่าโหมด beep นะครับ
มันแทบจะเป็นศูนย์อ่ะทองแดงมันนำ
โดยเวลาเกิดการ short circuit เนี่ย มิเตอร์ตัวนี้ก็จะร้องตีดขึ้นมานะครับ โดยเขาจะไล่เช็คเหมือนคล้ายๆกับตัววัด เมกะโอห์มมิเตอร์นะครับ โดยเทียบแต่ละเส้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ามีคนที่อยู่ปลายทางเป็นคนช็อต ระหว่างที่เขาช็อตนะครับ คนฝั่งนี้จิ้ม ถ้าจิ้มถูกสายกันนะครับ มิเตอร์ก็จะร้อง มิเตอร์ร้องปุ๊บเขาก็จะบอกให้คนที่อยู่ปลายทางนะครับ แตะแล้วก็ปล่อย แตะแล้วก็ปล่อยประมาณ 2 ครั้งนะครับ
มันจะ
เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่า
ทางนี้เขาจะเรียกเป็นสี
สายที่เราเช็คอยู่เนี่ยถูกต้องนะ
ทางตารางมันจะเรียกเป็นไอที่ยาวตรงนะครับ
ตามที่เรา mark แล้วก็
อันมันก็คือเหมือนกันแหละ อันนี้คือ
เพื่อ confirm นะครับก่อนที่เราจะ
ร้อนอันนี้คือปกติ
ไปเข้าสายที่ตรง terminal
จำสีเขาได้ น้ำตาลดำเทา
ก็จะได้เข้าได้ถูกนะครับว่าเฟส1เฟส 2เฟส3เข้าถูกตาม
น้ำตาล เขียวเหลือง
ต้นทางปลายทางถูกต้องนะครับ neutral เข้าถูกต้อง แล้วก็กาวก็เข้าถูกต้อง หากสลับนะครับ ต้นทางเราไปเข้าลายส่วนปลายทางเรามาเข้าเป็น neutral อย่างเงี้ย ถ้าเกิดการ mark ผิดก็จะเกิดความเสียหายได้นะครับ หากเรา on ไฟเข้ามานะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับที่ใช้ ทั่วๆไปเลยในงานก่อสร้างงานติดตั้งงานไฟฟ้านะครับ ก็ คิดว่าคลิปนี้น่าจะให้ความรู้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ต่อไปจะเป็นการเขียน report นะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ้ามีโอกาสนะครับ จะมาอธิบายในคลิปต่อไป ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ